หวัดดีพ่อแม่พี่น้องชาวไร่สวนมันสำปะหลังทุกท่านนะครับ มื้อนี้ผมสิมาแนะนำปุ๋ยฉีดทางใบมันสำปะหลัง อายุเดือนหนึ่งกับ 15 มื้อครับ ซึ่งปุ๋ยผมที่ใส่ก็เป็นปุ๋ยตัวนี้ครับเนี่ย ปุ๋ยแนนซี่ 20 20 20 ครับ สูตร บวกกับยูเรีย แล้วก็ซันไลต์เป็นสารจับใบ พร้อมกับนาโน นาโนอีออนเขาว่า พร้อมกับจุลินทรีย์ผสมกัน โดยถัง 16 ลิตรของผมก็สิผสมแนนซี่ 5 ซ้อนแจง ยูเรีย 1 กระป๋อง แล้วก็นาโน 2 ซ้อนเล็กๆ ที่เขาแถมมาแหละครับ พร้อมกับจุลินทรีย์ชีวภาพประมาณครึ่งลิตร แล้วก็ใส่สารจับใบคือซันไลต์ 1 ซ้อน นี่คือมันที่ผมขีดแล้ว ก็สิใหญ่ประมาณนี้ ขีดไปแล้วรอบหนึ่งครับ นี่เป็นรอบที่สอง รอบที่สองกำลังสิขีด ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์หน่อยนะครับ แต่เบิ่งคลิปอัปเดตต่อไปว่า ผลการใส่ปุ๋ยตัวนี้แล้ว มันสิเป็นจั่งใด หรือผมถ่ายลงอีกเทื่อหนึ่งครับผม สวัสดีครับ